สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Ra Pharaoh Edition Ra Pharaoh Edition นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับผมที่ร่วมกดกันเถอะนะครับในรายการกดกันเถอะกับ Zemaki Gaming นะครับก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะซื้อเกมนี้เนี่ยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันได้นะครับผมโดยที่ Ra เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกมโปรดผมเลยนะนะครับอ่าซึ่งผมมีมันสาม Edition เลย มีทั้ง Edition อ่าที่เป็น Second Edition นะแล้วก็มี Edition ที่เป็นของเกาหลีนะครับ สวยๆเลยซื้อจาก Essen มานะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับล่าสุดเลยตัว Pharaoh Edition ทำไมต้องมีเยอะแยะขนาดนั้น ก็มันเป็นเกมโปรดผมไงนะครับ ผมก็เลยต้องการ Edition ที่ดีที่สุดครับอ่าเดี๋ยวใครที่ไม่เคยเล่น Ra ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเล่นคร่าวๆในคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็พูดถึงว่าเฮ้ย Edition นี้มันพิเศษอะไรกว่า Edition อื่นตรงไหนนะครับผมก็ ไปดูกันเลยครับผม
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บพร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
หน้าตามันช่างงดงามเหลือเกินนะครับแม่สาวน้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มมาครับเราก็จะทำการ set up นะครับโดยที่แจก player board คนละหนึ่งอันนะครับก็ดูว่าเราเล่นกันกี่คนในที่นี้ผมเล่นจำลองกันเล่นสี่คนละกันนะครับแล้วก็มาดูว่าเนี่ยเล่นสี่คนเราต้องได้เลขอะไรบ้างอันนี้สำหรับเล่นห้าคนนะครับถ้าเล่นสี่คนก็เนี่ยมันได้สอง ได้หก แล้วก็ได้สิบสามนะครับเราก็จะเอาไอ้ตัว marker ประมูลเนี่ยทั้งสามอันเนี่ยมาวางไว้ตามตำแหน่งของมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นสามคนนะครับก็อาจจะใช้ด้านนี้ครับนี่สามคนก็จะมีสองมีห้ามีแปดมีสิบสามหรือเล่นสองคนนะครับก็ดูด้านสองคนเอานะครับก็ แล้วแต่ว่าจะเล่นกี่คนนะครับเวลาเล่นจำนวน player ไม่เท่ากันมันก็จะได้เนี่ยไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ละคนก็จะได้อย่างเงี้ย player board กับชุดเหรียญสามอันนี้นะครับต่อไปครับแต่ละคนก็จะได้แต้มคนละสิบแต้มนะครับซึ่งในคู่มือก็บอกว่าให้เอาเหรียญห้ามาสองอันนะครับแต่ผมขี้เกียจแยกผมเอาสิบเลย <laughs> คนละสิบแต้มนะครับทำไมถึงต้องมีสิบแต้มเพราะว่าเกมนี้มันมีการทิ้งแต้มด้วยเพราะนั้นก็ เผื่อไว้นะครับ โอเคต่อไปเราก็จะมา set up ไอตัวเรือของราข้างบนเนี่ยนะครับก็ในที่นี้เราเล่นสี่คนใช่ไหมมันก็จะสตาร์ทที่นี้นะครับถ้าเล่นห้าคนสตาร์ทตรงนี้เล่นสามคนสตาร์ทนี้เล่นสองคนสตาร์ทตรงนั้นนะครับโอเคเรียบร้อย set up ต่อไปเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวนี้ก็วางไว้สักที่หนึ่งบนโต๊ะนะครับ marker การประมูลนะครับอ่ะ ถึงตาเราเราเลือกว่าเราจะเคาะเพื่อที่จะมูลก็คือหยิบนะมาเคาะข้างหน้าเรานะครับหรือจะจั่วถุงอันใหญ่เบิ้มอันนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นของเอาไปไว้ประมูลกันนะครับอ่ะสมมติถ้าผมเลือกที่จะจั่วครับผมก็จะล้วงจากถุงนี้แล้วก็จั่วสุ่มมาอันนึงครับแล้วก็วางไว้ในแถบประมูลตรงบอร์ดตรงกลางนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตาคนต่อไปครับคนต่อไปก็เลือกว่าจะเคาะประมูลหรือจั่วนะครับสมมติเขาเลือกจั่วกันแล้วกันอ่าเขาก็จั่วไปนะครับ อ่าตาคนต่อไปสมมติเขายังจั่วอยู่อ่าเดี๋ยวผม example ให้ดูสักประมาณตาหนึ่งนะครับรอบหนึ่งอ่านี่เล่นสี่คนครับกลับมาตาผมแล้วครับอ่าผมขอเคาะดีกว่าผมเคาะเลยแล้วก็นี้หยิบมาเคาะปักนะครับอ่าเมื่อมีคนเคาะเพื่อทำการประมูลครับคนทางซ้ายจะได้เริ่มประมูลก่อนครับอ่าประมูลอะไรกันนะครับเราจะประมูลไอ้ของสามชิ้นเนี้ยนะครับอ่าอยากได้ก็ประมูลมานะครับคนทางซ้ายเขาก็จะเอา marker ประมูลเนี้ยยื่นมาข้างบนนะครับเพื่อให้รู้ว่าเขาจะใช้เลขไหนในการประมูลสมมุติเขาเริ่มที่ห้าเลยก็บอกเอาเขาให้ห้านะครับคนต่อไปสมมติคนต่อไปผ่านแล้วกันนะครับแล้วก็คนอีกคนนึงเขาอาจจะแบบว่าให้มา สิบเลยอ่าสมมติอีกคนนึงให้แปดแล้วกันอีกคนนึงให้แปดนะนะครับ มองมันตาผมผมก็ต้องเลือกว่าผมจะผ่านหรือผมจะเอานะครับคือคนที่เคาะเนี่ยมันได้เปรียบที่ว่าได้เล่นคนสุดท้ายได้เลือกประมูลคนสุดท้ายเกมนี้จะประมูลแค่รอบเดียวเท่านั้นจะไม่ใช่แบบประมูลไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาคนได้นะอ่าผมอาจจะเอาสิบสามก็ได้ถ้าผมอยากได้ผมต้องเอาสิบสามแล้วเฮ้ยมันมากสุดของผมแล้วผมเก็บไว้ก่อนดีกว่าผมผ่านดีกว่านะครับคนที่ประมูลชนะก็คือคนทางขวาของผมนะครับเขาก็จะเอาสามเนี่ยไป อ่าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาเบอร์แปดมาวางตรงกลางแทนส่วนเบอร์หนึ่งจะไปวางคว่ำวางคว่ำที่บอร์ดของเขานะครับอ่ะเดี๋ยวผมลอง example อีกอันนึงแล้วกันสมมุติทุกคนก็จัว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 กันไปจนแบบมันเยอะมาก อ่ามันเยอะมาก อ่าอย่าลืมนะตาหนึ่งจั่วอันหนึ่งนะครับตาหนึ่งจั่วอันหนึ่งอ่าเมื่อจั่วไปประมาณนี้แหละนะครับอ่าแล้วมีคนเคาะปังนะครับอ่าคนนี้ก็จะเริ่มประมูลก่อนนะเหมือนเดิมประมูลประมูลสมมติผมแบบอยากได้ผมยื่นสิบสามเลย นะอีกคนนึงบอกเอ้ยผ่านไม่สู้แล้วกันให้มาเสียขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นครับอ่าผมก็จะหยิบอันเนี้ยมาคว่ำไว้นะครับอันนี้ไปอยู่ตรงกลางแทนนะครับแล้วผมก็จะได้ทั้งหมดเนี้ยมาเป็นของผมอ่าเกมนี้มันมี player board นะครับเพราะนั้นเราก็จะวางไว้ในสล็อตของมันนะครับโดยที่ building นะครับวางไว้ที่สล็อตบนนะครับอันนี้จะเป็นขุนนาง noble นะครับวางไว้ที่สล็อตขุนนางนะครับอ่านี่ผมมีสองตัว stack ไว้ก็ได้หรือจะวางแผ่ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะครับส่วนนี้คือน้ำท่วมนะครับดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้อ่าอันนี้ที่นาอันนี้อันนี้แม่น้ำนะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์แม่น้ำเอาไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ building อ่าวางไว้อันนี้คือ civilian นะครับหรือประชาชนนะครับก็วางไว้ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับเนี่ย แล้วก็ตาคนต่อไปนะครับเราก็จะวนไปเรื่อยๆครับวนไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีคนจั่วได้ไอ้แผ่นสีแดงนะครับที่เรียกว่ารานะครับแผ่นนี้นะครับ ชื่อดึงถ้าจั่วได้แผ่นนี้ทิ้งไปเลยนะครับหยิบทิ้งทิ้งไว้ข้างโต๊ะก็ได้ไม่ต้องเอาคืนถุงนะและขยับเรือราไปหนึ่งขั้นนะครับ ถ้ามีคนจั่วได้อีกอ่าแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่จั่วได้แผ่นนี้นะครับคนที่จั่วได้จะต้องอันนี้มาเคาะข้างหน้าตัวเองเป็นการบังคับประมูลนะครับในจังหวะนั้นมันอาจจะจั่วอะไรได้ก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะจั่วได้นี้ก็เป็นไปได้นะครับก็ทำให้มีของเอามาประมูลด้วยหรือบางทีอาจจะไม่มีอะไรกันเลยก็ได้เหมือนตอนนี้นะครับอ่าก็จะประมูลอะไรกันก็ประมูลเลขนี้ไงนะครับก็คือเพราะว่าเวลาประมูลชนะสมมุติผมประมูลชนะแล้วกันผมมาให้สองแล้วไม่มีใครสู้เลยผมก็เอาสองไว้ตรงกลางนี้ครับแล้วก็พวกนี้เอามาวางคว่ำไว้ อ่าผมเหลือเลขหกไว้ให้ใช้นะสองอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อ่ะนี่ก็คือรานะครับเวลาออกมาบังคับเคาะประมูลแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ราออกมานะครับแล้วก็เกิดการบังคับเคาะประมูลเนี่ยทุกคนสามารถที่จะผ่านได้นะครับถ้าเกิดทุกคนผ่านหมดมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนเคาะเองแบบถึงตาเราใช้ชั่นเคาะเองเนี่ยนะครับเราห้ามผ่าน หมายถึงถ้าถ้าทุกคนผ่านหมดนะเราจะต้องเอาแต่ถ้ามีคนเอาแล้วเราผ่านได้ไม่เป็นไรนะครับก็คืออย่างน้อยต้องมีสักคนหนึ่งได้ของตรงกลางไปถ้าเกิดว่ามีคนเคาะนะครับแต่ถ้าเป็นราออกมา ไม่ต้องเป็นต้องมีคนได้ของก็ได้ผ่านไปหมดก็ได้นะครับเนี่ยเราก็จะทำการจัวหรือเคาะไปเรื่อยๆหรือราออกมาอันนี้ก็เลื่อนแล้วก็บังคับเคาะนะครับไปเรื่อยๆครับจนกว่าราเนี่ยมันจะสุดนะครับสุดมาตรงนี้นะครับเมื่อราสุดตรงนั้นครับมันก็จะจบยุคจบยุคแรกนะครับเวลาจบยุคแรกเนี่ยก่อนอื่นเราก็จะมาดูว่าใครจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับจากยุคแรกความจริงเนี่ยมันจะต้องได้อะไรเยอะกว่านี้นะอ่าอันนี้ผมเพิ่งได้มาทีเดียวเองยังได้เยอะขนาดนี้เลยมันมันมีสิทธิ์ที่จะได้ของถึงสามทีเพราะเรามี marker สามอันแต่จะได้น้อยได้เยอะได้อะไรก็แล้วแต่เราว่าเราจะประมูลเอาอันไหนนะครับในยุคแรกเราให้เรามาดูนาฬิกาทรายสีเขียวนะครับซึ่งเนี้ยสีแดงข้ามไปเลยไม่ต้องไปดูนะครับยุคแรกดูแค่นาฬิกาทรายสีเขียวเอามาดูนี้ก่อนนะครับใครมีอันนี้เยอะสุดครับได้ห้าแต้มนะครับใครมีน้อยสุดลบสองแต้มนะครับส่วนนอกนั้นก็ไม่ได้แต้มอะไรนะครับถ้ามากสุดเท่ากันได้ทั้งคู่ครับน้อยสุดเท่ากันก็เสียทั้งคู่เช่นเดียวกันสมมุติว่าในที่นี้ผมไม่ได้มากสุดแล้วกันผมก็ไม่ได้อะไรเนาะอ่าแล้วก็ไม่ได้น้อยสุดด้วยนะครับคนน้อยสุดอย่าลืมทิ้งแต้มไปสองแต้มนะครับนี่คือแต้มนะอ่ามันอันนี้ทิ้งสิบไปก็ทอนมาแปดอะไรอย่างนี้นะครับต่อไปมาดูตรงนี้ครับอ่ามาดูตรงนี้เวลาดูเงี้ยให้ดูรวบตรงนี้ไปเลยอ่าดูบวกดูควบไปเลยนะครับอ่าสองอันนี้จะคล้ายๆกันเดี๋ยวผม example ให้มันเห็นภาพผมเอา นี่อันนี้เป็นที่นาปกตินะครับอ่าอันนี้ที่นาน้ำท่วมอ่ะไหนๆก็จั่วได้วางไว้เลยที่นาปกติอ่ะสมมติผมมีอย่างนี้แล้วกันผมมีอย่างนี้แล้วกันนะครับปกติน้ำท่วมจะหายากกว่านะครับ ก็ให้มาดูครับว่าเรามีกี่อันนะครับเนี่ยผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่อันนะครับก็คือได้สี่แต้มอันนี้ทุกคนได้เหมือนกันหมดเลยนะครับขึ้นอยู่ว่าเขามีกี่อันก็ได้แต้มเท่านั้นไปเราก็หยิบเนี้ยมาสี่แต้มนะครับซึ่งอาจจะหยิบยากหน่อยต้องหา <laughs> จริงควรเทออกมาแล้วก็มาแยกก่อนเนี่ยสอง แล้วก็ มันเป็นข้อเสียของเกมนี้ที่ไม่ว่า edition ไหนก็ไม่ทำไม่ปรับสักทีนะ น่าน่ารำคาญมากอ่ะสี่แต้มเรียบร้อยผมได้ละสี่แต้มนะครับมาได้ก็คว่ำไว้เพราะเกมนี้แต้มซ่อนได้นะครับควรซ่อนนะครับควรซ่อนจะได้ไม่โดนลุมไม่โดนอะไรนะครับ อ่ะต่อไปให้มาดูตรงนี้ครับอ่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูอันนี้จะเป็นเทพครับ นี่เทพ กลุ่มเทพนะครับจะมาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเทพเนี่ยก็จะได้ตัวละสองแต้มก็มาดูว่ามีกี่ตัวครับได้ตัวละสองแต้มไปนะครับหมายถึงแผ่นละสองแต้มนะครับมีสองอันก็สี่แต้มแต่ทีนี้ผมไม่มีอันนี้ผมเอามาให้ดูเฉยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมลืมบอกไปคือถ้าเกิดว่าเรามีเทพที่บอร์ดของเรานะครับในตาของเราเราจะมี action พิเศษครับแทนที่เราจะจั่วถุงหรือเคาะประมูลนะครับเราสามารถที่จะทิ้งเทพเนี่ยแล้วก็หยิบแผ่นหนึ่งจากตรงนั้นได้หนึ่งอันอ่านะครับเผื่อแผ่นนั้นมันสำคัญกว่าสองแต้มอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถทำได้นะครับ อ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้โควต้าครบแล้วสามรอบเราจะผ่านเลยนะเราจะไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้จั่วไม่ได้ประมูลเลยคือผ่านเรื่อยๆเพราะนั้นอันนี้ก็จะไม่ได้ใช้ด้วยก็ กะจังหวะดีๆนะครับอ่าต่อไปคือนี้ครับอันนี้ง่ายมากอันนี้คือได้แผ่นละสามเหรียญแผ่นละสามแต้มคล้ายๆเทพอะเทพแผ่นละสองแต้มแต่นี่แผ่นละสามแต้มแต่ว่าตัวมันไม่มี action พิเศษอะไรเลยนะครับซึ่งหน้าตาของมันเนี่ย ยังหาไม่เจอมันหายากอยู่เพราะว่ามันสามแต้มเพียวๆเลยถือว่าเยอะอยู่นะนะครับไม่รู้อยู่ไหนวะ เออช่างมันนะครับแต่หลักแล้วมันจะเป็นสัญลักษณ์เนี้ยอยู่บน ด้านบนนะครับมันจะมีสัญลักษณ์อยู่เห็นไหมต่อไปนี้ครับมาดู civilian นะครับหรือว่าอ่าบางคนเรียกว่าทาสนะอ่าแต่ผมขอเรียกว่าเป็นประชาชนแล้วกันนะแต่ว่าประชาชนสมัยนั้นก็เอามาใช้แรงงานกันหมดแล้วอ่าสมมุติผมมีอย่างนี้นะครับอ่ามีอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นครับให้มาดูก่อนว่าเรามีหรือเปล่าถ้าไม่มีเสียห้าแต้มเนี่ยนี่เป็นเหตุผลที่เราต้องมีแต้มเริ่มต้นครับแต่ถ้าเกิดว่ามีนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีสามอันที่ไม่ซ้ำกันแบบนี้เลยนะครับผมจะได้ห้าแต้มอ่าสมมติผมมีแล้วกันผมก็จะหยิบแต้มมาห้าแต้ม อ่าหาเข้าไปดิอ่าเจอละห้าแต้มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีสี่อันไม่ซ้ำกันได้สิบแต้มเลยครับห้าอันไม่ซ้ำกันสิบห้าแต้มเลยเยอะมากนะครับอ่าส่วนนี้เรานับแต้มรวมนี้ไปแล้วนะครับหมดแล้วครับนี่ก็คือ การได้แต้มของยุคแรกนะครับพอเราได้แต้มเสร็จปุ๊บทุกอย่างที่อยู่ซี่ขวาเนี่ยให้เอาทิ้งครับ อ่าเฉพาะซี่ขวาเลยนะซี่ซ้ายยังอยู่ต่อสะสมได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มยุคต่อไปนะครับเวลาเริ่มยุคต่อไปก็พลิกนี้ ชิดึงอ่าตอนนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับซึ่งยุคสีเหลืองเนี่ยเวลาสกอร์แต้มเราก็จะเนี่ยเหมือนเดิมนะครับแต่มันจะมียุคสุดท้ายคือยุคสีแดงนะครับก็จะค่อยมาดู building ตรงนี้นะครับอธิบายอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าเรามีสามอันที่ซ้ำกันนะครับแบบแบบเดียวกันเลยนะจะได้ห้าแต้มนะครับตอนจบเกมเลยเพราะเกมนี้เล่นสามยุค ยุคสามก็คือยุคสุดท้ายแล้วสี่อันซ้ำกันสิบอ่าห้าอันซ้ำกันสิบห้าเสร็จแล้วครับให้มาดูว่าเฮ้ยเรามีทั้งหมดกี่แบบนะครับจะได้แต้มตามนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีถึงเจ็ดแบบเลยนะครับได้สิบแต้มแปดแบบได้สิบห้าแต้มเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วในยุคสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีการสกอร์อย่างนี้ด้วยนี่เห็นไหมเป็นนาฬิกายุคสุดท้ายครับก็คือให้ทุกคนอ่ะเปิดนี้มาดูนะครับและเอามาบวกกันครับใครเยอะสุดได้ห้าแต้มน้อยสุดลบห้าแต้มเสมอก็ศูนย์แต้มไปนะครับส่วนนี้ set up เฉยๆบอกว่าเริ่มมาเรามีสิบแต้มนะอ่าเนี่ยแล้วก็พอจบสามยุคใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับนี่คือรานั่นเองนะครับทุกอย่างที่จั่วมาแล้วก็ทิ้งไปไม่ต้องคืนถุงเลยนะนะครับอ่าก็ทิ้งไว้ข้างๆเพราะในถุงเนี่ยจะมีเยอะมากๆเยอะพอสำหรับสามยุคเลยนะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับกับ Ra Pharaoh Edition ตัวนี้จะเป็นตัว Deluxe นะครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
Ra Pharaoh Edition นะครับก็คือ Edition ใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับอ่าก็มันจะมีสองแบบนะครับจะมีแบบที่เป็น Deluxe กับแบบที่เป็นตัวปกติแบบที่เป็น Deluxe เนี่ยก็คือไอตัวแผ่นที่เรามาประมูลกันเนี่ยจะเป็นไม้เลยนะครับไม้หนาๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ตัวแต้มก็จะเป็นเหรียญเหล็กนะครับเป็นเหรียญเหล็กสอง layer นะสวยมากเลยนะครับจะเป็นด้านหนึ่งสีทองด้านหนึ่งเป็นสีดำแบ่งครึ่งตรงกลางสวยมากสวยมากนะครับอ่ะนี่ก็คือตัว Deluxe Edition เนาะส่วนนอกนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัว ตัวเวอร์ชันธรรมดานะครับซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับก็จะเป็นพวกนี้ก็จะเป็น cardboard นะครับส่วนเหรียญก็จะเป็นแต้มเนี่ยก็จะเป็น cardboard เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไม่น่าจะมีถุงแต้มมาให้นะครับนี่เป็นตัวเวอร์ชันธรรมดานะโอเคต่อไปเรามาพูดถึงความเห็นส่วนตัวดีกว่านะครับก่อนที่ความจริงเนี่ยผมผมไม่แน่ใจว่าผมเคยรีวิวเกมนี้ไปหรือยังนะแต่ว่าเอ้ยผมพูดถึงในแง่มุม gameplay ก่อนแล้วกันนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมประมูลที่สนุกมากมีชั้นเชิงมากนะครับคือ มันและมันสอนง่ายมัน simple มากโดยเฉพาะเวอร์ชันนี้ที่ทำให้การสอนน่ะง่ายยิ่งขึ้นมาอีกนะครับแต่เดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับว่ามันต่างกับเวอร์ชันอื่นๆตรงไหนทำไมถึง ต้องเป็นเวอร์ชันนี้อ่านะครับความจริงเนี่ยไอ้ตัวแผ่นที่เราประมูลเนี่ยมันจะมีแผ่นที่เป็นติดแบบเขาเรียกอะไรเป็นแผ่นผลเสียด้วยนะนะครับไม่ใช่ประมูลแล้วจะได้แต้มอย่างเดียวนะครับมันจะมีบางแผ่นที่เวลาประมูลไปแล้วเราต้องทิ้งของนู่นนั่นอ่าอันนี้อันนี้เอาไม่ดูเฉยตัวที่ได้สามแต้มอะครับอ่าตอนนี้หาไม่เจอ นี่ผมยังหาแผ่นของเสียไม่เจอมันนะ อ่ะช่างมันแต่มันจะมีนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราประมูลในนี้ได้ไปเราต้องฆ่าคนสองคนอะไรเงี้ยหรือประมูลนี้ได้ไปเราต้องทำลายที่นาสองผืนนะครับแต่ถ้ามีแม่น้ำเนี่ยก็ต้องทำลายแม่น้ำก่อนอะไรเงี้ยอ่ะอย่างเช่นนี้ อ่าเป็นแผ่นแห้งแล้งนะครับถ้าประมูลได้นี้ไปต้องทำลายแม่น้ำกับที่นานะครับซึ่งอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีผลเสียอะไรเลยประมูลไปก็ได้มันทำให้มันเป็นเหมือนอีกหนึ่ง cash up mechanic ดีๆของเกมนี้เลยนะนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อะไรไม่เยอะเท่าไหร่แล้วโดยเฉพาะแบบรอบรอบที่แบบเรามีอันเนี้ยแบบเลขไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยประมูลสู้คนอื่นยากไอ้แผนพวกนี้เวลามันออกมาเนี่ยมันก็ทำให้คนอ่ะไม่อยากประมูลแล้วเขาก็จั่วเรื่อยๆจั่วเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับเผลอๆเราอาจจะได้โดยการจ่ายไม่เยอะก็ได้เพราะว่าเราไม่มีอะไรให้เสียไงคนที่ไม่มีอะไรให้เสียมันก็เหมือนมีแต่ได้อะไรเงี้ยนะครับแผนตรงนี้ก็ทำให้เกมเนี่ย มีลูกเล่นมี dynamic ที่ดีนะครับอ่าเรื่องของการประมูลก็อย่างที่บอกไปนะครับมันมีเทคนิคเยอะมากมันลึกระดับหนึ่งเลยนะเวลาเราได้เลขน้อยๆเราก็พยายามเคาะทีๆนะครับให้แบบ ให้เราอย่างน้อยเราได้ของอ่ะเพราะถ้าเกิดเราไปเคาะตอนจังหวะที่แบบแผ่นเยอะๆเนี่ยพวกเลขสูงเขาก็มาประมูลกันอะไรเงี้ยมันต้องดูจังหวะอะไรตรงนี้ด้วยนะครับหรือบางทีแบบเคาะไปเถอะเพราะแบบไม่มีอะไรเลยเพราะกูต้องการจะเปลี่ยนเลขอะไรเงี้ยจากหนึ่งให้กลายเป็นสิบสามอะไรเงี้ยบางทีก็คุ้มนะในรอบต่อไปจะได้เอามาแข่งกันได้นะครับนอกจากนั้นเกมนี้ยังมีระบบอ่า push your luck element มาด้วยนะครับก็คือเรื่องของการที่แบบเฮ้ยเสี่ยงดีไหมนะครับเพราะอย่างที่เห็นว่าถ้าเกิดว่าเราจั่วได้ราจนมันมันจบรอบเนี่ยก็คือมันจะจบจะตัดจบรอบนั้นเลยครับสกอร์แต้มเลยแล้วของทุกอย่างที่อยู่บนกระดานเนี่ยที่อยู่ตรงกระดานประมูลเนี่ยก็จะโละทิ้งหมดเลยนะครับก็คือไม่มีใครได้นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็ต้องเฮ้ยอย่าโลภมากอ่ะเพราะว่าเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราเล่นทุกคนผ่านหมดแล้วทุกคนใช้โควต้าสามครั้งไปหมดแล้วแล้วเหลือคนเดียวคนนั้นก็จะจั่วเองนะครับจั่วเองจนกว่าจะพอใจแล้วก็ได้ก็ได้ไปเลยแต่ถ้ามัวแต่จั่วแล้วเจอลาเจอลาแล้วสุดท้ายมันเจ๊งอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้เลยเลยครับเพราะนั้นมันก็เป็นระบบ push your luck ที่ดีอีกอันหนึ่งนะหรือบางทีอาจจะเหลือสองคนแล้วแบบกักกันไม่ยอมประมูลสักทีอะไรเงี้ยมัวแต่อยากได้ของเยอะๆแล้วลาออกเยอะอะไรเงี้ยนะครับเออระบบเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ผมชอบเพราะนั้นมันก็ต้องคำนวณอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับอ่า แล้วก็ นี่คือความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมความจริงอยากจะสาธยายเยอะกว่านี้แต่ว่าไปดูรีวิวเก่าๆของผมก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยรีวิวลาผมน่าจะเคยรีวิวไปแล้วเกมโปรดผมเลยถ้าไม่เคยรีวิวนี่ก็ ก็น่าจะครบถ้วนนะอย่างที่ผมพูดไปนะครับต่อไปมาดูสิ่งที่เวอร์ชันนี้มอบให้อ่านะครับอย่างแรกคือคุณไม่ต้องไปเปิดคู่มืออีกแล้วครับเวลา set up อย่างดีเลยนะครับเพราะมันจะบอกเลยว่าเฮ้ยเราต้องเอาเลขอะไรมาเป็นเลขสตาร์ทนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีนะครับไม่มีแม้ player board เลยถ้าเป็นเวอร์ชันแรกๆนะครับเราก็ต้องไปดูคู่มือเอาว่าแต่ละคนเนี่ยใครจะได้อันนี้เลขอะไรบ้างนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญนะการที่เราจะเล่นแต่ละทีต้องเปิดคู่มือทุกครั้งต้องบอกว่าความจริงมันก็ไม่ได้รำคาญหรอกมันก็เป็น ปกติของบอร์ดเกมเลยแล้วป่ะแบบบางทีเราไม่ได้เล่นเกมนี้นานๆเราก็ลืมไปว่าเฮ้ยเราจั่วการ์ดกี่ใบอะไรเงี้ยอ่า ห้าหรือเจ็ดนะอะไรเงี้ยแต่ตรงนั้นมันจำง่ายแต่จำเลขเฉพาะอะไรเงี้ยสามเลขจำยากครับเพราะฉะนั้นไหนก็ต้องเปิดคู่มืออยู่ดีนะครับเรื่องของการสกอร์แต้มอะไรก็เขียนชัดเจนใน Player Board เลยไม่เหมือนเวอร์ชันเก่าๆนะที่เราต้องไปดูใน Player Aid เอาอะไรเงี้ยแล้วมันก็สอนลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงหน้าให้เราเห็นอันนี้อยู่ตรงหน้าให้เราเห็นเลยเราก็ชี้เรียงไปเลยว่าอันไหนได้แต้มอะไรอย่างไรบ้างนะครับเรียบง่ายมากๆอันไหนได้แต้มยุคไหนอะไรก็แบ่งได้อย่างดีนะครับเริ่มมาสตาร์ทมีแต้มกี่แต้มก็บอกอยู่นะครับอ่าแล้วก็ คือครบถ้วนอ่ะครบถ้วนใน Player Board เป็นเป็น เป็น edition ที่ใช้ Player Board ได้อย่างคุ้มค่ามากๆจริงๆนะครับเป็น edition ที่แบบเอ้ยทำไมเขาไม่ทำงี้แต่แรกวะเรียกว่าเป็น innovation ของเกมนี้ในการเป็นนวัตกรรมใหม่ๆไม่ใช่แค่สวยขึ้นแต่ว่าเฮ้ยมันยังทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเรียบง่ายขึ้นไปอีกนะครับในขณะเดียวกันความจริงเนี่ยไอตัวเวอร์ชันเกาหลีก็มี Player Board นะนะครับไม่แน่ใจผมเคย unbox น่าจะเคย unbox ให้ดูไว้ตอนคลิปที่กลับมาจาก Essen นะครับแต่ Player Board นั้นไม่ได้ช่วยเลยครับเป็นที่เอาไว้วางของเฉยๆวางของที่ประมูลได้มาแต่เนี้ยโอ้โหช่วยได้หลายๆอย่างเลยช่วยทั้งในการ set up แล้วก็แล้วก็ผมชอบการที่ว่าเฮ้ยปกติแล้วเวลาเล่นเกมนี้ คนเล่นใหม่จะงงว่าเฮ้ยจบยุคแล้วต้องทิ้งอันไหนอันไหนเก็บได้อันไหนต้องทิ้งอะไรใช่ไหมซึ่งในเวอร์ชันเก่าๆมันก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์เป็นแมลง scarab แทนนะเพื่อให้เห็นว่าอันไหนต้องเก็บไหนต้องทิ้งแต่บางทีเราไม่ได้เล่นนานๆเราก็งงว่าเอ้ยแมลง scarab เนี่ยสรุปมันทิ้งหรือเก็บวะอันที่มีต้องทิ้งหรืออันที่มีต้องเก็บอะไรเงี้ยนะครับแต่อันนี้ก็ เห็นชัดเจนเลยฝั่งนี้นะครับนี่อยู่ถาวรนะครับฝั่งนี้ทิ้งทุกรอบนะแล้วก็แบ่งฝั่งไปเลยคือมันเรียบง่ายมากจริงๆคือโอ้ชีวิตดีขึ้นเยอะทั้งๆที่เป็นเกมที่เอาออกมาเล่นได้ง่ายมากอยู่แล้วนะยังทำให้เอาออกมาเล่นได้ง่ายขึ้นกว่านี้คืออารมณ์แบบว่าเฮ้ยอยากเล่นก็หยิบมาเลยอยากเล่นก็หยิบมาเลยแบบไม่มีโอ้โหมัน ฟินบอกเลยฟินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เวอร์ชันนี้ดีกว่าทุกเวอร์ชันนะครับผมคือถุง ที่ใหญ่กว่าหัวผมเอง เพราะปกติแล้ว tile เนี่ย tile เกมนี้มันเยอะนะครับอย่างที่เห็นเนี่ย tile ประมูลเนี่ยเยอะมากนี่ผมเอาออกมาครึ่งถุงนะข้างในยังเหลือเยอะเลย คือมันเยอะจริงๆมันเยอะมากนะครับมันเยอะมากแล้วก็ถุงเวอร์ชันก่อนๆความจริงอยากจะมีเวอร์ชันก่อนๆมาเทียบให้ดูมากเลยแต่ว่าผมขายไปแล้วขายแบบถูกๆเลยนะครับเพราะไม่รู้ว่าจะเก็บหลายเวอร์ชันไปทำไมนะครับคือมันไม่สามารถคนถุงได้ครับ กลายว่าบางทีลาที่เราแยกทิ้งออกมาเนี่ยมันก็อาจจะแบบอยู่ติดติดติดกันอะไรเงี้ยนะครับก็ อาจจะเป็นแบบ เรียกว่าเป็นความน่ารำคาญใจนิดหนึ่งนะครับแต่อันเนี้ยเราสามารถคนถุงได้แล้วนะครับต่อให้แบบ tile ทั้งหมดจะอยู่ข้างในนี้เราก็คนถุงได้อย่างสบาย ปกติคนไม่ได้เลยคือไม่สมมติถุงถุงนะถุงของเก่ามันจะมันจะใหญ่แค่นี้เองแค่นี้จริงๆแล้ว tile มันเยอะเท่านี้แล้วมันจะไม่สามารถหยิบ tile ก้นถุงได้เหมือนเวลาหยิบก็ต้องหยิบจากด้านบนอ่ะเพราะมันอัดเข้าไปไม่ได้จริงกลัว tile ยับด้วยเพราะว่า tile เนี่ย มันเป็นมันไม่ได้เป็นไม้มันเป็นตัว cardboard เออซึ่งผมว่ามันควรเป็นไม้อ่ะเนี่ยอันเนี้ยสามารถล้วงเข้าไปยันก้นถุงแต่เนี้ยนิ้วผมอยู่ก้นถุงแล้วแล้วหยิบ tile ที่อยู่ก้นถุงเนี่ยมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ดีมากดีจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่ก็ยังไม่ปรับอยู่ดีก็คือเรื่องเหรียญเหรียญแต้มนี่แหละเนาะที่ มันหยิบลำบากกลายเป็นว่าทุกครั้งที่จะเล่นเนี่ยเราต้องมาแยกหน่วยของมันอะว่าเหรียญหนึ่งอะอยู่ตรงนี้เหรียญ เหรียญสองอยู่ตรงนี้เหรียญห้าอย่างนี้เหรียญสิบอย่างนี้นะครับจะได้หยิบง่ายๆนะครับหยิบทอนหรือหยิบแต้มได้ง่ายๆแต่ว่าในเวอร์ชันนี้มันให้ถุงเหรียญมาด้วยอ่ะคือถ้าไม่ใช้ก็กระไรอยู่นะแต่ว่าผมเนี่ยกะว่าจะจะเอาถุงเหรียญเนี่ยไม่ใช้ก็คือจะเอาถุงเอาเหรียญทั้งหมดออกมาแล้วก็แยกใส่ถุงซิปเล็กๆไว้แยกแบบเป็นเป็นหน่วยของมันไว้จะได้หยิบง่ายๆถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจังหวะไหนช่วงไหนที่ได้เล่นบ่อยๆน่าจะทำอย่างนั้นแต่นี่เหมือนแบบ แถมมาให้สวยๆเฉยๆอ่ะแต่ว่าใช้งานจริงลำบากมากอย่างที่ผมใช้ดูนะครับเออทำไมเขาไม่แก้สักทีเนาะซึ่ง เอาจริงก็แก้ได้ไม่ยากนะทำให้สองด้านเนี่ยเหมือนกันไปเลยนะครับอันนี้คือด้านหนึ่งกับมืดด้านหนึ่งสว่างนะสว่างกับมืดนะครับจริงทำให้สองด้านเหมือนกันไปเลยก็ได้นะครับซึ่งมันจะเวลาหยิบมามันจะไม่ต้องเสียเวลาพลิกดูว่าเฮ้ยมันเป็นหน่วยอะไรเนาะมันก็จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอีก step หนึ่งแล้วก็อาจจะมีแบบฉากกั้นเออถ้าไม่อยากให้คนรู้แต้มมันก็หยิบเอาไว้ซ่อนในฉากกั้นอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะติดมากับ player board ก็ได้เป็น player board ที่แบบพับมุมเนี้ยขึ้นมาได้แล้วก็สามารถที่จะเอา เหรียญเอาแต้มเนี่ยวางไว้ข้างล่างได้อะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองนะครับเกมนี้ก็จะดีขึ้นกว่านี้อีกแต่แต่แค่นี้เนี่ยเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วนะครับอันนี้ผมพูดในแง่มุมของตัว Deluxe นะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออันเนี้ยเป็นไม้พอเป็นไม้เนี่ยของที่เราต้องหยิบจับบ่อยๆโดยเฉพาะผมเนี่ยเวลาอากาศร้อนๆหรือเวลาตื่นเต้นหรือเวลาคิดเยอะๆเนี่ยมือผมบางทีจะชอบ เปียก แบบเหงื่อออกนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบชุ่มขนาดนั้นแต่มันก็มีผลที่ทำให้พวก cardboard เนี่ยยุ่ยได้เวลาหยิบจับบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นไม้เงี้ยอุ่นใจมากเลยโอ้โหแล้วแบบฟินอะถุงใหญ่มาเริ่มนะครับตัว บอร์ดตรงกลางเองเนี่ยก็ทำหน้าที่มันได้ดีนะความจริงตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า good to have แล้วกันมีก็ได้ไม่มีก็ได้คือบอกรอบนั่นเองนะครับเพราะว่าเกมนี้ จำรอบไม่ยากมันมีแค่สามรอบเองนะครับอันนี้รอบไหนแล้วรอบหนึ่งรอบสองรอบสามแต่อันนี้ถ้ากลัวจำไม่ได้ก็สามารถใช้เนี่ยบอกรอบได้แต่ว่าเล่นจริงผมไม่ได้ใช้ครับ ผมก็หยิบเอาอันเนี้ยไว้ในกล่องเหมือนเดิมแหละแล้วก็ถึงนี้ก็จบรอบจบรอบไปเรื่อยๆนะครับไม่ จำไม่ยากเลยมันจำไม่ยากเลยนะครับนี่ก็คือ Ra นะครับ Pharaoh Edition นะครับเพราะนั้นครับเกมนี้ครับ Ra Pharaoh Edition โดยเฉพาะตัว Deluxe ตัวนี้นะครับผม Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับ Amazing Amazing สุดๆเลยแม่งเป็นเกมที่ เป็นเวอร์ชันที่ทำให้เกมที่ผมให้ Amazing อยู่แล้วเนี่ยยัง Amazing ขึ้นได้อีกนะต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้อาจจะทำให้มันติดเป็น top สิบ หรืออาจจะ top ห้านะครับ of all time ของตลอดทั้งหมดรวมทุก board game เลยเนี่ยกับของผมได้ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าเฮ้ยเนี่ยผมก็ยังรู้สึกอยากเล่นมันอีกเพราะเวลาจั่วทายนี่มันมันฟินดีอะคืออุปกรณ์มันดีพออุปกรณ์มันดีมันก็ส่งผลต่อความรู้สึกดีเวลาที่เราได้เล่นของมันนะครับแล้วก็รวมถึง เรื่องของการที่เดี๋ยวนี้มันเวอร์ชันนี้มันเอาออกมาเล่นง่าย มันไม่ต้องไปเปิดมันแทบจะหยิบมาแล้วก็ set up ได้เลยแล้วก็เล่นเลยคือ โอ้มันเรียบง่ายมาก มันเรียบง่ายจริง มันเรียบง่ายยิ่งกว่า Werewolf อีก Werewolf ยัง set up ยากกว่าเลย Coup ยัง set up ยากกว่าเกมนี้เลยบอกเลยนะครับ เกมนี้คือมันง่ายมากง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็ ระบบของเกมเนี่ยก็ไม่เรียกว่าไม่ตกยุคเลยนะครับ ไม่ตกยุคเลย คือยังเทียบขั้นกับเกมใหม่ๆได้หลายๆเกม แล้วเผลอดีกว่าด้วย เพราะเกมใหม่ๆบางทีเขาต้องการที่จะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปเพื่อทำให้เกมเขาดูมีลูกเล่นไม่ซ้ำกับของเก่าอะไรเงี้ยไม่จำเจ แต่เนี้ยเป็นของเก่าที่แบบ เรียบง่ายไม่ซับซ้อนแต่ลึกอ่าเล่นดวลกันสนุกมาก คือ มันเป็นการดวลกันที่คือปกติแล้วเกมที่มันเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเนี่ยดวงจะมีผลเยอะครับอ่าก็คือเรื่องด้วยความเรียบง่ายแหละและไม่ซับซ้อนแหละก็เลยต้องใช้ดวงเป็นเป็นตัวตัดสินว่าใครชนะใครแพ้ระดับหนึ่งเลยอ่าหลายๆเกมทำอย่างนั้นแต่เกมนี้เรียบง่ายไม่ซับซ้อนแต่ดวงน้อยมากผมกล้ารับประกันต่อให้มันจะมีการจั่วโอเคมันมีเรื่องของดวงแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วที่จั่วมามันอาจจะไม่ใช่ของเราไงสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจว่าเราจะเอามันหรือไม่เอามันหรือเฮ้ยรออันออกไปดีกว่าอันนี้ปล่อยได้อันนี้ปล่อยไม่ได้อะไรเงี้ยการตัดสินใจของเกมนี้มีผลมากๆเลยนะครับก็แนะนำเลยครับเกมนี้ผมเชื่อได้ว่าถ้าคุณได้เล่นมันนะโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยก็อาจจะติดเป็น top top ของในใจคุณได้อย่างไม่ยากเลยครับกับ Ra ครับถ้าเกิดว่าชอบเกมนี้หรือยังไงนะครับก็อย่าลืมร้านสปอนเซอร์ใหญ่ของผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น B-Wish หรือ Mean Book นะครับลองทักเข้าไปถามไถ่ดูเขาอาจจะมีก็ได้หรือบางทีอาจจะยังสั่งได้อยู่เพราะว่าเขาก็ทำตัว retail อ่ะขายด้วยนะครับน่าจะยังสั่งได้อยู่แต่ไม่แน่ใจว่าตัว retail เนี่ยจะมีตัว deluxe มาด้วยหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนรายการกดกันเถอะนะครับที่ทำให้ผมมีตัวนี้มาเล่นนะครับไว้เจอใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้